สวัสดีวันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็แปดโมงเสร็จๆแล้ว ปีนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันสำคัญก็คือวันพ่อแห่งชาติ ก็ ไม่ได้ไปร่วมงานเนื่องจากมีภารกิจต้องไปร่วมงานขาวดำนะครับ งาน ฌาปนกิจศพที่จังหวัดนครนายกก็เลยไม่ได้ร่วมพิธีวันสำคัญแห่งชาติวันที่ห้าธันวา ก็หลังจากร่วมงานเสร็จก็มาพักที่ปากช่องนะบ้านปากช่อง แล้วก็อยากพูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะรวมถึงผู้ชม ในเรื่องของดินน้ำอากาศ และการเกษตรนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญครับ เป็นวันพ่อ วันพ่อของชาตินะครับ วันพ่อแห่งแผ่นดิน ก็จะคุยเรื่อง ดินน้ำอากาศและการเกษตรนะครับ เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ความสำคัญกับ การเกษตร โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำการเกษตรครับ วันนี้ก็ดูครับ หญ้ามันเหมือนสวยนะ <laughs> นี่ครับ ผมไม่ได้มาปากช่องเนี่ยประมาณสี่เดือนเกือบห้าเดือนนะครับ ก็คือนานพอสมควรครับ เมื่อสี่เดือนที่แล้วนี่มาหญ้ารกเลยครับ แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลย พอมาวันนี้ หญ้าก็เริ่มรกแล้วครับ อันนี้ เป็นวัชพืชนะครับ มันก็สวยนะ ดูดอกหญ้าสวยงามเลยครับ แต่มันก็ขยายเร็วแพร่กระจายได้เร็ว บางท่านก็บอกว่าสวยงาม บางท่านก็บอกว่ารกไม่สวยงามนะ ถ้ามันอยู่ในจุดที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว อยู่ในจุดที่ คนต้องการ มันก็สวยงามนะครับ แต่ถ้าอยู่ในแปลงการเกษตรเนาะ แปลงข้าวโพด แปลงมัน แปลงข้าวอะไรเงี้ย พี่น้องเกษตรกรก็บอกว่ามันรก มันคือวัชพืชก็ต้องกำจัดครับ ของผมเนี่ย ต้องถอนทิ้งนะ เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านแล้วก็นานๆมาบางครั้งก็ห้าเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันก็จะกระจายไปทั่วเนาะ มันจะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว เพราะว่าดอกหญ้ามันจะปลิวไปทั่วครับ แล้วก็จะสร้างปัญหาเนื่องจากว่าพื้นที่บ้านเรามันเล็กนิดเดียว ขอพูดเรื่องดินน้ำอากาศนะครับ มีส่วนสำคัญในเรื่องของการทำการเกษตร เพราะว่าสังเกตดูครับว่า บ้านที่ปากช่องเนี่ย นานๆนะ บางครั้งปีหนึ่งผมมาครั้งหนึ่ง แบบ บ่อยที่สุดก็คือห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยมาครั้งหนึ่ง แต่บางปีเนี่ย ไม่ได้มาเลย สังเกตดูว่า ต้นไม้พวกนี้เนาะรวมถึงหญ้าวัชพืชต่างๆ ที่มันงอกงามเนี่ย ไม่ได้รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ได้พรวนดิน ไม่ได้ตัดหญ้า ไม่ได้กำจัดวัชพืช ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ผู้ชมหลายๆท่าน ถ้าเห็นคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นหญ้าขึ้นรกท่วมหัวบางทีก็ถึงหลังคาบ้านเลยหลังคาบ้านเนี่ยสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเนี่ยหญ้าสูงกว่าหลังคาบ้าน แล้วมาผมก็ กำจัดวัชพืชเนาะกำจัดหญ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ เพื่อที่จะให้พื้นที่มันโล่งเนาะไม่เหมือนบ้านร้างไงครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเหมือนบ้านร้างครับ ก็บ้านยังสวยงามดีอยู่ครับถ้าเราปล่อยต้นไม้คลุมปล่อยหญ้ารกๆอะไรเงี้ยมันก็จะ ทำให้ดูเป็นบ้านร้างครับ ก็ทำทำแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ต้นไม้ ดอกไม้ พืชผักต่างๆนะครับ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้พรวนดินไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็อยู่ได้เพราะว่าดินอากาศ แล้วก็ที่เนี่ยปากช่องฝนตกบ่อยเนาะ ฝนตกบ่อยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยถึงจะ ไม่รด ไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยเขาก็งามได้นะครับ ดูต้นนี้ครับ รอบที่แล้วเนี่ย มะยมแดงเนาะไม้มงคลเนี่ย เขาติดลูกสีแดงเลยมารอบนี้ เขาก็กำลังติดดอกครับเดี๋ยวก็จะติดลูก ด้านล่าง ลูกเขาร่วงลงมาเนาะเมล็ดเขาร่วงมาก็งอกเต็มเลยครับ ไม่ได้ปลูกเลยครับ เขางอกขึ้นมาของเขาเองเลยครับนี่แหละธรรมชาติบางครั้ง บางจุดเนาะผมจะบอกว่า เราปลูกต้นไม้ไป รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ทำแบบไหนก็ไม่งามเพราะว่า ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับดินน้ำอากาศนะ แล้วก็ พื้นที่สภาพแวดล้อมเนี่ยในแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาเราก็เคยประสบอยู่นะครับว่าภาคใต้เขาปลูกยางพาราได้น้ำยางราคาดีมีคุณภาพ คราวนี้ก็มีหลายๆจังหวัดนะครับก็ไปเรียนแบบภาคใต้บ้างครับไปลองปลูกดู ผลปรากฏออกมาว่า บางจังหวัดมันก็ได้น้ำยางนะครับแต่น้ำยางอาจจะไม่มีคุณภาพเท่าภาคใต้เพราะว่าสภาพอากาศของภาคใต้เนี่ย ฤดูฝนมันจะมากกว่า ฤดูอื่นๆนะครับ ภาคใต้ก็จะมี ฤดูฝน กับฤดูร้อนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนภาคอื่นๆเนี่ยมีฤดูฝนฤดูแล้งนะครับฤดูหนาวฤดูร้อนนะครับ มีทั้งสี่ฤดูครับ ส่วนภาคใต้เขามีเพียงสองฤดู มันก็เลยว่า พวกเราทำการเกษตรเนี่ย เราเดินตามรอยพ่อเนี่ยต้องดูด้วยว่าพื้นที่เรามันเหมาะสมไหมนะครับว่าจะปลูกอะไร ก็พูดนะครับเล่าให้ฟังเพราะว่าสภาพ เนี่ยผมอยู่ปากช่องเนี่ยดูแล้วมัน ไม่ต้องทำอะไรเลย หญ้ามันก็รกของมันเองต้นไม้ก็ บางต้นก็ปลูกไว้เนาะพอปลูกไว้ เมล็ดมันร่วงนะมันก็งอกขึ้นมาเองเลยครับโดยอัตโนมัติไม่ต้องไป รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเลยครับ ข้างบนเป็นมะม่วงมหาชนกนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียวครับ ก็ เวลาเขาติดลูกมันร่วงลงมาเห็นไหมครับ นี่มันงอกจากเมล็ดนะต้นเล็กๆก็มีน่าจะเป็นปีนี้ครับ มันก็งอกของมันเองครับ นี่ครับธรรมชาติครับ ดินเขาได้อากาศเขาดีน้ำเขาดีครับ วันนี้ก็เลย มาพูดให้ฟังเนาะนิดนึงครับเนื่องจากเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยครับ ก็มาเล่าให้ฟังว่าการทำการเกษตรเนี่ยบางครั้ง ถ้าเราขยันแบบไหนขยันมากแต่ธรรมชาติ หรือภูมิประเทศมันไม่ให้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศนะ นี่ มะละกอ ผมจะลองปล่อยไว้นะนี่มันเดือนธันวาห้าธันวานะครับ จะลองปล่อยไว้ คอยดูว่า มันคงไม่มีฝนตกลงมาแล้วแหละครับคอยดูว่ามันจะรอดไหม มารอบหน้าค่อยมาดูนะครับ รอบหน้าน่าจะได้มาเร็วครับเพราะว่า มันเป็นฤดูของการท่องเที่ยวของอำเภอปากช่องครับนี่น้อยหน่าครับ วันนี้ผมไม่ได้เตรียม กรรไกรแต่งกิ่งมาถ้าได้เตรียมกรรไกรแต่งกิ่งมาเนี่ย ก็จะ ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขาติดลูกใหม่นะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่ง ผมทำคลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับถ้าน้อยหน่าเราปล่อยแบบเนี้ย เขาจะไม่ติดลูกนะ รอจนใบร่วงเขาถึงจะเริ่มจะออกดอกติดลูกนะมันก็อีกนานกว่าใบเขาจะร่วงแต่ตอนนี้ใบเขาแก่แล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ยผมว่าอีกประมาณ สองสาม เดือนใบถึงร่วงพอใบร่วงเสร็จเขาก็จะเริ่ม ติดดอกนับไปอีกห้าเดือน สี่ห้า เดือนถึงจะได้กินผลผลิตนะครับแต่ถ้าเราแต่งกิ่งเขา แต่งกิ่งแล้วก็รีใบออก อีกประมาณสี่เดือนนับจากเนี้ย ก็จะได้ผลผลิตครับ มันแตกต่างกับธรรมชาติเนาะถ้าเราปล่อยเป็นธรรมชาติเลยเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลานานแล้วก็ช่วงที่ติดลูกติดผลผลิตเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ช่วงที่เขาต้องการเพราะว่าน้อยหน่าปากช่องเนี่ย เขาจัดงานกันเดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับงานน้อยหน่าช่วงนั้นคนจะมาเที่ยวอำเภอปากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากปีใหม่เนี่ยเขามาเยอะแล้วก็ช่วง เมษาพฤษภาเขาจะมาอีกรอบอาจจะเป็นงานน้อยหน่าของอำเภอปากช่องงานระดับประเทศ ซึ่งน้อยหน่าตอนนั้นอ่ะใครออกไปขายก็จะได้ราคาดี ฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมนะครับตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าช่วงวันพ่อวันที่ห้าธันวานับไปนะครับอีกห้าเดือนก็คือธันวามกรากุมภามีนา ประมาณเมษาพฤษภาเขาก็จะได้ผลผลิตครับ เดี๋ยวผมมีมีดอยู่จะลองแต่งกิ่งดูนะครับ ก็คือตัดกิ่งเล็กๆออกผู้ชมท่านใดสนใจวิธีการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าผมทำคลิปวิดีโอไว้นะครับก็ย้อนไปดูนะทำไว้หลายปีแล้วน่าจะประมาณสักสามปีที่ผ่านมาครับ ตัดแต่งกิ่งมันจะได้ผลผลิตครับลูกก็จะใหญ่ด้วยครับ พลูกินหมากครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บพลูกินหมากไปฝากแม่นะครับ แม่ยายผมกินหมากอยู่ครับเห็นไหมครับมัน เกิดเองเลยผมพยายามที่จะเอาไปปลูกที่ บ้านคุณน้ำใสตำบลหนองบัวตะเกียดเนี่ย พยายาม พยายามมาสี่ห้าปีแล้วครับ ไปปุ๊บมันเจอน้ำเค็มมันก็ตายเนาะ ปลูกเกิดอยู่ครับ แต่พอปุ๊บช่วงไหนที่น้ำมันก่อยน้ำมันเค็มนะ หรือมันแล้งจัดๆเนี่ย พลูที่เราปลูก มันก็ ยุบตายไปนะครับแต่ที่เนี่ย ผมไม่ ไม่ได้อยู่ที่นี่ประมาณ หกปีเศษๆนะครับพลูตัวนี้ปลูกไว้ก็ยัง ยังดูครับดูครับ เก็บผลผลิตได้นะครับ มีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องการก็คือกระถินครับ เนี่ยครับ กฐินเนี่ยโตเร็วงอกเร็วครับ นี่สี่เดือนที่แล้วผมใช้วิธี จัดการเขานะครับก็ได้ผลนะครับ ใช้ขวดครอบไว้ ได้ผลระดับหนึ่งแหละครับเพราะบางต้นก็ตายบางต้นก็ไม่ตายแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเพราะว่าถ้าเขาเจริญเติบโตได้เนี่ย ปัญหาที่มันตามมาก็คือ มันจะงอกนะเมล็ดมันจะงอกแถบนี้ก็น่าจะมีเมล็ดที่มันหลงเหลืออยู่ครับ นี่พวกวัชพืชนะครับ แต่ที่จริงมันสวยครับ อ่ามีอยู่ครับต้นที่มัน มันติดเมล็ดนะครับ นี่นี่ครับ หลายๆคนสอบถามผมตกลงมันเป็นดอกไม้หรือวัชพืชครับ ถ้ามันติดลูกสีแดงๆเต็มต้นเนี่ยมันจะสวยมากๆครับ มันคือวัชพืชนะครับเพราะมันขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ผมอยากให้มันเกิดที่ อ่าบ้านกุดน้ำใส ตำบลหนองบัวตะเกียบอำเภอด่านขุนทดนะครับพยายามไปปลูกมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับนี่มันเกิดเยอะมากครับมันงอกเยอะมาก นี่ครับลูกแดงๆสวยเลยครับชมนิดนึงครับ นี่ครับ ถ้า ถ้ามันมีเยอะๆเนาะแล้วก็ หลายๆต้นครับมันจะเป็นทุ่ง ทุ่งที่สวยงามนะครับทุ่งวัชพืชที่สวยงามครับ มะม่วงมหาชนกนะครับ ข้างบนก็เป็นชมนาทครับมาทีไรผมก็ตัดนะ นี่ครับ ต้นชมนาทครับ ชมนาทนะกลิ่นหอมเหมือนใบเตยเนี่ยมาครั้งไหนผมก็ตัด ตัดเสร็จแล้วก็ มันก็งอกครับ มันก็เจริญเติบโตได้ อันนี้โมกครับ ไม่รดน้ำเลยซึ่งต้นนี้ห่วงมากเพราะเป็นโมกดอกสีชมพูครับ ดอกสีชมพู ดอกเขาจะหอมแล้วก็เป็นสีชมพูปกติโมกเราจะเห็นดอกสีขาวนะครับต้นนี้เป็นสีชมพูครับ ก็กังวลเหมือนกันว่าเขาจะตายนะแต่เขาก็อยู่รอดได้นะครับผมไม่ได้อยู่ปากช่องหกปีกว่าๆนะครับ ก็เขาก็อยู่รอด ตัวนี้แสงจันทร์ใหญ่มากตอนผมมาอยู่ใหม่ๆผมมาอยู่เนี่ยปีห้าสอง ต้นเล็กนิดเดียวนี่ใหญ่มากใหญ่จนแบบ ร่มเงามันไป ไปบัง ต้นไม้ข้างๆบ้านนะครับก็เกรงใจครับ แต่ก็ ตอนนี้มันน่าจะตัดยากแล้วครับ ตัดไม่ได้แล้วครับ อ่าพามาดูครับ อันนี้หลายๆท่านบอกว่ามันไม้ปลูกง่ายมันก็งอกเองได้ครับมันก็มีไม้ปลูกยากเหมือนกันครับ ฟักข้าวนะครับเขา เขาอยู่ของเขาแบบนี้แหละครับ ไม้ปลูกยากก็เป็นพวกผักหวานป่าครับ นี่ผักหวานป่า นี่มันก็งอกไปทั่วนะ มะยมครับมะยมแดงมันก็งอกเป็นไม้มงคลนะครับมันก็งอกไปทั่วครับนก เอาเมล็ดมันไปกินนะครับแล้วมันก็ ทิ้งเมล็ดไว้ ผักหวานป่าครับ ต้นเล็กๆก็มีครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ยปลูกช่วงผมมาอยู่นะครับ มาอยู่เมื่อปีห้าสองก็ปลูกทิ้งไว้ ละมุดครับมะม่วง มีมันด้วยนะครับข้างบนนะครับ วันนี้ อาจจะได้เก็บมัน เดี๋ยว ลูกมันอยู่ข้างบนครับ เป็นมันที่เป็นลูกครับ เขาเรียกมันมันตระกูลมันอ้อนครับ นี่ มะกรูดครับ รอบนี้ ลูกไม่ดกนะครับลูกไม่เยอะ มันอาจจะเป็นช่วงฤดูที่ ยังไม่ติดลูกครับ น้อยหน่าครับ ชมหลังบ้านนิดนึงครับ เนี่ยครับ มันขึ้นของมันรกเลยแหละครับ รกจริงๆ ก็เลยบางครั้งนะครับ เราเดินตามพ่อหลวงก็คือ อย่างน้อยพวกเราก็จะต้องพออยู่พอกินเนาะ มีพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยไว้กินเองครับดูครับ นี่แหละที่ผมไม่อยากได้ก็คือกระถินครับ แต่คนที่เลี้ยงแพะ เลี้ยงโคนมเนี่ยเขาอยากได้กันนะครับ แต่บ้านเล็กๆของผมเนี่ยมันเก้าสิบแปดตารางวาครับ เราก็ไม่อยากได้ครับ มาก็ต้องกำจัดไปนะครับ เพราะว่า อีกนานกว่าจะได้มาครับนานๆมาครับก็ต้องดูแล หลังบ้านรกนิดนึงครับ ดูครับ กฐินจากนอกบ้านนะครับต้นกฐิน ผมพยายามดูครับพยายามฆ่าเขาแล้วนะกำจัดเขาเพราะว่ามันอยู่นอกบ้าน ด้านบนมันตายอยู่นะครับแต่ด้านล่างมันก็ ยังแตกกิ่งใหม่ครับ สิ่งหนึ่งที่กังวลเรานานๆมาครับ สังเกตดูถ้าผมไม่มาเลยเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ ดูครับ คนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนี่ยน่าจะอยากได้แหละครับ สังเกตดูครับหลังบ้านนี่ครับจากต้นนี้แหละครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องตัดแต่งกิ่งไม่ให้เขาติดดอกไม่ให้เขาติดฝักกฐินนะครับถ้าติดแล้วก็ร่วงลงมาก็งอกเพิ่มแล้วก็ต้องกำจัดด้านล่างครับ คนเลี้ยงแพะนี่ชอบเลยนะครับเลี้ยงวัว วัวนมแถบนี้ครับ เขาจะขุนด้วยกฐินสับนะ กฐินสับเนี่ยมันจะเพิ่มให้วัวมีน้ำนมมากขึ้นครับคนเลี้ยงวัวนม ดูครับ อันนี้ตำแยแมวนะครับ เป็นวัชพืชแต่ก็เป็นสมุนไพร ในเรื่องของ การดูแลรักษาแมวกรณีที่แมวป่วย เป็นไข้นะครับเป็นไข้หรือ ระบายนะครับเป็นยาระบายถ่ายพยาธิได้นะครับโดยใช้รากครับ ดูครับ นี่แหละสำคัญมากเลย ถ้าเราไม่มา แล้วเมล็ดมันร่วงนะเมล็ดกฐินถ้าเรากำจัดไม่ได้ครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าที่บ้านก็เป็นเหมือนกันครับเพราะว่าข้างๆบ้านเขาไม่ยอมตัดนะครับ เสร็จแล้ว เมล็ดกฐินอ่ะมันปลิวไปไกลครับ ปลิวไปไกลถ้ามันมีต้นอยู่ข้างๆบ้านเราถึงไม่อยู่ในบ้านเรา มันก็ปลิวมาตกมาในพื้นบ้านเรา มันก็งอก นี่ครับ แบบนี้เลยมันชมใกล้ๆครับเมล็ดที่มันยังอยู่ที่ยังไม่งอกก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับนี่ ก็ต้องอาศัยว่า เราต้องมาบ่อยๆเอาแล้วก็มาถอนทิ้งเอาครับ แล้วก็พยายามนะพยายามอย่าให้มันติดฝักได้นะต้น ต้นที่ มันอยู่ติดรั้วเรา ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับเราก็ดูแลนี่ มันเริ่มออกดอกนะติดดอกแล้ว แบบนี้ถ้ามันติดฝักมาแล้วเมล็ดมันร่วงมามันก็จะงอกอีกครับ ต้องกำจัดครับ ปกติมันต้นใหญ่นะ ผมใช้วิธีกำจัดนะครับ เสร็จแล้ว มันก็แตกกิ่งข้างล่างใหม่ กำจัดได้เฉพาะยอดบนครับแต่ก็ยังดีครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปตัดกิ่งลงมาเพราะว่าถ้ากิ่งข้างบนมันติดฝัก เมล็ดร่วงเข้ามานี้ครับเห็นชัดนะครับว่าที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย ก็คือ เมล็ดนะครับที่มันร่วงครับ นี่ครับ ถ้ามันโตได้หมดนี้นะครับมันก็เป็นดงกระถินป่ากระถินดีๆนี่เองครับ แต่ถ้ามันอยู่ในไร่ในสวน ที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะ เขาก็จะชอบมากๆเลย นี่ครับ ต้องกำจัดแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมากำจัดต่อนะครับ โอ้โหเยอะมากครับ ไป นี่ผักครับ บ้านผมเรียกถั่วเจ้าเสวยครับกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเก็บเมล็ดไปเพาะต่อนะครับไปปลูกต่อ กระเจี๊ยบเขียวหรือถั่วเจ้าเสวยนะครับ นี่มันก็งอกของมันเองนะ นี่เดี๋ยวมันร่วงแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีเมล็ดที่ร่วงแล้ว พอ เขาเรียกว่าอะไร ดินดินมันพร้อมอยู่แล้ว น้ำอากาศ มันเหมาะสมนะครับพวกนี้มันก็จะ งอกเองตามธรรมชาติครับ บางท่านพยายามปลูกนะครับมันก็ไม่งอกครับเพราะว่า ความเหมาะสมของดินน้ำอากาศเนี่ยมันไม่ได้ครับ แต่ แต่ถ้าดินน้ำอากาศมันได้เนาะ ดินน้ำอากาศมันได้เนี่ย ธรรมชาติมันก็ ให้มันเกิดให้มันงอกเองดูครับเนี่ยครับติดตัวอาคารบ้านเลยครับผนังบ้าน มันก็งอกขึ้นมาได้ครับ อ่ะ ไปหน้าบ้านครับ ห้องน้ำไม่ได้ทำความสะอาดนะ มีสองห้องน้ำ โรงจอดรถหญ้าก็ขึ้นเต็มเลย อ๋อนี่ดอกไม้ครับ เมื่อก่อนมันขึ้นสูงใหญ่เลยนะ เขาเรียก หมวกจีนครับ เป็นตระกูลของเฟื่องฟ้าครับ มันขึ้นต้นใหญ่เลย ผมก็ ตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าเราไม่อยู่บ้าน หกเดือนเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยมันใหญ่มันก็คุมบ้านคุมหลังคา หิรัญยิกาครับ หิรัญยิกาครับนี่ก็ตัดลงมาแล้วนะครับเหลือแต่โคนแล้ว ก็ วันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็ มาบ้านปากช่องครับ มาพูดคุย เรื่องที่ บอกเล่ากันแล้วกันนะครับอยากพูดคุยอยากบอกเล่า ในเรื่องของการทำการเกษตรซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องดินน้ำอากาศครับ บางครั้งเราลงมือแทบตายแต่ผลผลิตที่ได้ มันต่ำหรือไม่ได้เลยเพราะว่าสภาพของดินน้ำอากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่เขาพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดินนะ ดินน้ำอากาศอย่างเนี้ยครับปากช่องอากาศเย็นมากเลยครับมานอนเมื่อคืนเนี้ย อากาศเย็นไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับ ฝนก็ที่นี่ก็ตกบ่อยครับ ดินก็ดูครับสภาพ สังเกตดูกันแล้วกันเพราะว่าที่บ้านตรงนี้ครับเก้าสิบแปดตารางวา ปลูกต้นไม้แล้วก็ปล่อยเลย บางครั้งมาปีละครั้ง หรืออย่างรอบนี้รอบที่แล้วผมมา มาเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยหญ้าขึ้นรกเต็มเลยมาก็ตัดหญ้าออกหมดเลย ตัดต้นกระถินตัดแต่งกิ่งไม้ตัดต้นน้อยหน่านะครับแล้วก็ดอกไม้ต่างๆผมก็ตัดนะครับ เก็บน้อยหน่า อ่าเก็บผลไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนะครับ เก็บลูกมะกรูดไปครับ พอห่างไปสี่เดือนเกือบห้าเดือนกลับมาหญ้าเริ่มรกนะแต่รกไม่มากเหมือนเดิมแต่ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามอย่างดีนะครับเป็นมาแบบนี้ หกปีแล้วนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ย ผมย้ายออกไปเมื่อหกปีที่แล้วครับแล้วก็ไม่มีคนอยู่เลยนะครับปล่อย ปล่อยแบบนี้เลยครับ ครั้งนี้ก็มาธุระครับมาธุระก็เลยได้แวะนอนที่ปากช่องครับแล้วก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะ นำต้นพันธุ์มะพร้าวกะทิมาส่งลูกค้าด้วยครับลูกค้าจองไว้สี่ต้นครับนี่ครับ ต้นพันธุ์มะพร้าวกะทิ เดี๋ยว สักเก้าโมงเนาะเก้าโมงเศษๆจะไปส่งลูกค้าครับแล้วก็มาจัดการวัชพืชกำจัดหญ้า เพื่อให้ มันไม่รกต่อนะครับโดยเฉพาะต้นกระถินเนี่ย ต้องต้องจัดการนะครับถอนขึ้นครับถ้าไม่ถอนเนี่ยมีมีปัญหาแน่นอนนะครับต้นใหญ่แล้วกำจัดยากครับ โอเค นี่ต้นกระถินครับ เผลอไม่ได้นะครับปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ พอใหญ่แล้วก็ กำจัดยากครับ นี่ครับ เมล็ดมันปลิวไปตรงไหนมันก็งอกตรงนั้นเลยครับนี่ก็งอกเยอะนะนี่ครับ เยอะมากครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ ว่า วันสำคัญแห่งชาติก็คือวันพ่อแห่งชาติเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเน้นในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองนะครับให้เราอยู่แบบพอเพียง พึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็พัฒนาแบบยั่งยืน ก็จะเน้นเรื่องการอยู่การกินเรื่องการเกษตรการประกอบอาชีพนะซึ่งการประกอบอาชีพของเราโดยเฉพาะการเกษตรเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ ดินน้ำแล้วก็อากาศนะครับก็ดูความเหมาะสมว่าเราปลูกอะไรได้เราก็ปลูกแบบนั้นไม่ต้องไปเลียนแบบเขานะครับเราดูว่าพื้นที่เราปลูกอะไรได้นะฝากผู้ชม ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับหลายๆคลิปวิดีโอน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับก็เลือกเอานะครับผู้ชมสนใจ สิ่งไหนเรื่องไหนนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับไปค้นดูคลิปเก่าๆของช่องนายปอพอเพียงเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ท่านแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ